ตัดผมอ่ะที่ตัดผมให้มูวี่อ่ะป๊าป๊าตั้งคลิปอะไรนะเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ตัดผมมูวี่ชับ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 
มีแต่คนคลิกเข้ามา 200,000 วิวอ่ะ
น้องงง
น้องบัวชมพู
ฟอร์ด
ไม่มี
จัดการอุ้ยจัดการเลยเอา
มีเสียงอะ
เสียง
ไปส่งคอกหมาเลย
แต่ว่าปิดเสียง
ขายอะไรเนี่ยก็
ก็ถ่ายไงหนูไม่กด
นั่น
หนูเชื่อแล้วเด็กเด็กผู้หญิงเลี้ยงง่ายกว่าเด็กผู้ชาย
น้องเลี้ยง แล้ว
พูดไม่ค่อยฟังด้วยออสการ์น่ะ
ไหนด้วย
กงกับ หน้าวง
ดื้อ
อุ้ย
พูดมาก
ปากแม่อยู่ดีๆก็โผล่มา
ตีนแมวตีนแมว
แล้วแชมพูยังเดียวไงวะ
หัวข้าวโดนอะไรมา
โอ้ ย
แมวอีกแล้ว
ตีนของแมว ไม่เลย ติ๊กถูกแล้วนะวิ
ฟังจะหลับแล้ว
ขายแล้วนะคะแม่
ไม่ถ้าเกิดน้องหลับแล้วล่ะ
ถ้าหลับก็หลับสิ